.com นะครับ วันนี้เราก็เอามาให้ดูกันอีกองค์หนึ่งนะครับ เป็นสมเด็จบางขุนพรหมกุเจดีย์เล็กนะครับ พิมพ์ไสยาสน์นะครับ หรือเรียกว่าพิมพ์นอนนะครับ พระกรุนี้เนี่ยเขาถูกพบนะครับ อยู่ด้านนอกนะครับของ เจดีย์นะครับ ที่เรียกว่าเจดีย์เล็กนะครับ ตามที่ชื่อนะครับ ของสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ สมเด็จบางขุนพรหมที่เราพูดถึงเนี่ยจะเป็น เจดีย์ที่อยู่ตรงกลางนะครับ แล้วก็เจดีย์ที่รายรอบเนี่ยก็จะเรียกว่าเจดีย์เล็กกันนะครับ ในปีประมาณหลังจากที่ สมเด็จบางขุนพรหมแตกกรุมานะครับ ในตอนปี 2500 เนี่ย ถัดมาสักไม่กี่ปีเนี่ยก็มีการเปิดกรุนะครับขึ้นมานะครับ แล้วก็ได้พระเอามาจำนวนหนึ่งนะครับ พระกรุนี้เนี่ยก็จะมีพิมพ์ที่ เหมือนใกล้เคียงกับกรุเจดีย์ใหญ่อยู่หนึ่งพิมพ์นะครับ ก็คือพิมพ์ฐานคู่นะครับ ก็ เป็นพิมพ์เดียวกันกับ คล้ายคลึงนะครับ กับพิมพ์ที่เจอในกรุเจดีย์ใหญ่นะครับ แต่ขนาดเนี่ยจะ เล็กกว่านิดนึง แล้วก็จะมีลักษณะที่คล้ายคลึงกันมากนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆก็จะไม่รู้ได้นะครับ พิมพ์นี้เป็นหนึ่งพิมพ์ที่อยู่ในกรุนะครับ เป็นพิมพ์ไสยาสน์นะครับ ก็มาให้ดูกันหนึ่งองค์ องค์นี้เป็นพระที่ เนื้อค่อนข้างจัดนะครับ แล้วก็เป็นพระที่ ถ้าเทียบแล้วต้องเป็นพระที่เรียกว่าพระกรุเก่านะครับ คือมีคราบกรุน้อย แล้วก็มีความ หนึกนุ่มของมวลสารค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ เป็นพระที่ค่อนข้างจะผ่านการใช้มา พอสมควรนะครับ ก็จะเห็นได้จากความ หนึกนุ่มของเนื้อหานะครับผม พระองค์นี้เนื้อหาถ้าจะเรียกได้ก็ต้องเหมือนกับพวกบางพรมกูเก่านะครับ หรือว่า อาจจะใกล้เคียงกับวัดระฆังนะครับ ลองดูนะครับว่าความ จัดจ้านของเนื้อนะครับเป็นยังไงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วพระกรุนี้เนี่ยจะมีลักษณะที่เป็น ค่อนข้างจะแก่ปูนเปลือกหอยนะครับ ก็คือจะเป็นปูนขาวๆโพลนๆนะครับ ไม่ค่อยมีมวลสารเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ลักษณะของคราบกรุเนี่ย ก็จะเป็นลักษณะของ เหมือนคราบกรุฟองเต้าหู้นะครับ ซึ่งต่างจากบางขุนพรหมนะครับคราบกรุบางขุนพรหมกรุเจดีย์ใหญ่เนี่ยจะเป็นลักษณะของ คล้ายๆดินนะครับ สีน้ำตาลนะครับ ที่ขึ้นมาเป็น ภูเขาย้อยขึ้นมานะครับ แต่ว่ากรุเจดีย์เล็กเนี่ยจะต่างกันคล้ายๆกับ เขาเรียกอะไรดีคราบฟองเต้าหู้ที่ปะทุขึ้นมานะครับผม ซึ่งจะไม่เหมือนกันนะครับ เพราะว่าต่างกันในที่พบเจอแล้วก็ อาจจะต่างสภาพแวดล้อมกันนะครับ ส่วนตรงนี้ที่เอามาให้ดูกันวันนี้ก็จะเป็นลักษณะของพระ ที่ลักษณะเนื้อเหมือนกูเก่านะครับ มีคราบกรุแทบจะไม่เห็นเลยนะครับ คราบสีน้ำตาลต่างๆเนี่ยน่าจะเป็นคราบ ลักษณะของคราบหมากนะครับ จะเป็นลักษณะคราบหมาก ซึ่งคนโบราณเขาบางท่านก็ชอบอมไว้ในปากนะครับ แล้วก็อาจจะมีติดมานะครับ เอกลักษณ์จุดหนึ่งของกรุเจดีย์เล็กเนี่ยจะสังเกตได้ว่าแทบทุกพิมพ์นะครับ จะมีช่อดอกไม้นะครับ แบบนี้นะครับ ด้านบนเนี่ยที่เราเห็นเนี่ยคือช่อดอกไม้นะครับน่าจะเป็นช่อดอกไม้หรืออาจจะเป็น กิ่งก้านต้นไม้นะครับซึ่ง น่าจะมีแฝง แนวคิดนะครับของช่างที่แกะไว้นะครับ งานแกะเนี่ยถือว่าเป็นงานแกะชั้นครูนะครับเพราะว่า ได้รายละเอียดค่อนข้างจะชัดเจนนะครับแล้วก็มีความคมชัดนะครับ ความคมชัดชัดยังไงลองดูนะครับแบบนี้นะครับ จะเห็นได้ว่าพระเนี่ยมีมิตินะครับ ไม่ใช่ว่าตั้งใจแกะแค่ว่าออกมาตรงๆธรรมดาทื่อๆนะครับมีมิติหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นพระ เศียรนะครับแขนนะครับ มีส่วน โค้งนะครับรับสูงต่ำนะครับแล้วก็ตำแหน่งของลำตัวนะครับ เราจะเห็นได้เลยว่ามีการเล่นระดับ ทั้งองค์นะครับซึ่งน่าจะเกิดจากความตั้งใจแล้วก็ น่าจะต้อง เป็นช่างที่ระดับ ที่เรียกว่าช่างหลวงนะครับหรือเรียกอาจจะเป็นช่าง10 หมู่นะครับในสมัยนั้นนะครับ ลองดูนะครับว่าเขาเล่นระดับขนาดไหนนะครับแล้วก็ ลองดูความคมชัดนะครับของแม่พิมพ์นะครับ ลองดูนะครับว่า เนื้อหาต้องพูดถึงนะครับสุดยอดแห่งความ อร่อยนะครับอย่างนี้ต้องเรียกว่าเนื้ออร่อยนะครับ องค์นี้ลองดูพิมพ์ทรงนะครับก็องค์นี้ก็ค่อนข้างจะมีพิมพ์ทรงอยู่ ในเกณฑ์ประมาณสัก 70% นะครับ 70-80% นะครับซึ่งมีเค้าโครงเดิมอยู่นะครับ จุดในการพิจารณาเนี่ยก็คือ พิมพ์ทรงนะครับ1ขนาดต้องได้นะครับ2ก็คือพิมพ์ทรงเนี่ยค่อนข้างจะคมชัดนะครับในขณะที่ ของเลียนแบบนะครับก็อาจจะ ไม่คมชัดขนาดนี้นะครับขนาดผ่านเป็น รวมๆ100 ปีนะครับลองดูนะครับว่ามันมีความคมชัดอยู่นะครับ การแกะ ไล่ระดับนะครับแล้วก็ดีมากๆนะครับ กลุ่มนี้ก็เชื่อกันว่าสมเด็จพระพุทธาจารย์โตเนี่ยท่านมีส่วนในการ สร้างนะครับเพราะว่า เป็นบริเวณเดียวกันกับที่เจอพระสมเด็จบางขุนพรหม เจดีย์ใหญ่นะครับแล้วก็ลักษณะเนื้อหาเนี่ยมีความคล้ายคลึงนะครับ แล้วก็จะมีพิมพ์อยู่หนึ่งพิมพ์ก็คือพิมพ์ฐานคู่เนี่ย นะครับที่มีความ เหมือนกันกับของสมเด็จพระอาจารย์โตที่อยู่ในกุบางขุนพรหมกุใหญ่นะครับ คราวนี้เราลองมาดูจุดในการพิจารณาก็จะมี1นะครับก็จะเป็น ขนาดนะครับ อย่างที่1ต้องเห็นขนาดก่อนนะครับว่าของแท้เป็นยังไง2ก็คือความคมชัดของแม่พิมพ์นะครับ จะให้เห็นความ สูงต่ำนะครับส่วนใหญ่พระที่ถอดพิมพ์หรือว่าพระที่ แกะพิมพ์ขึ้นใหม่จะไม่ได้ความรายละเอียดขนาดนี้นะครับลองดู ว่ารายละเอียดมันดีขนาด ผมว่าแทบจะเหมือนจริงนะครับ ลองดูนะครับว่า มีสวดทรงนะครับองค์เอวนะครับตำแหน่งการวางมือวาง ขาวางแขนนะครับ ดูตำแหน่ง คือถือว่าแกะได้ดีมากนะครับแล้วก็ด้านบนเนี่ยจะเป็น เหมือนช่อดอกไม้เลยก็จะเป็นกิ่งไม้นะครับก็ค่อนข้างจะติดแบบชัดเจนนะครับถ้าเราดูดีๆเนี่ย ยังมีความคมชัดอยู่นะครับช่อเนี่ยครับ ในขณะที่ของที่ถอดแม่พิมพ์เนี่ยค่อนข้างจะเลือนลงไปนะครับ จุดที่2ที่สามารถพิจารณาได้นะครับก็เป็นด้านข้างขอบตัดนะครับ พระเนี่ยจะตัด ต้องกล่าวถึงแม่พิมพ์ก่อน ลักษณะการทำเนี่ยแม่พิมพ์เป็นลักษณะแม่พิมพ์ลึกนะครับแม่พิมพ์ลึกหมายความว่าไงแม่พิมพ์ลึกก็อาจจะกินประมาณครึ่งองค์ของครึ่งขององค์พระนะครับ ซึ่งเป็นวิวัฒนาการในการสร้างพระ ต่อมาจากพระของสมเด็จพระเจ้าจันโตนะครับซึ่ง การทำแบบนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ได้ขนาดของกรอบแม่พิมพ์ค่อนข้างชัดเจน ถ้านึกไม่ออกก็ลองนึกภาพถึงวัดเกศไชโยนะครับซึ่งมีขอบ2ชั้นแบบนั้นนะครับแต่ว่า พิมพ์ พระที่อยู่ในกรุเจดีย์เล็กเนี่ยจะมีความลึกกว่านะครับจะคล้ายๆกับหลวงปู่ภูนะครับ เพราะฉะนั้นพระแต่ละองค์เนี่ยขอบ สี่ฝั่งเนี่ยค่อนข้างจะมาตรฐานนะครับเพราะมีความเท่ากันเนื่องจากแม่พิมพ์กำหนดไว้นะครับ การตัดชิดตัดห่างก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าการตัดเนี่ยจะตัดอยู่แค่ประมาณสักครึ่งองค์นะครับด้านนี้นะครับ แต่องค์นี้น่าจะคาดว่าน่าจะตัดชิดนะครับจนเราไม่เห็น ขยักสองชั้นนะครับเหมือนหลวงปู่ภูนะครับ แต่ถ้าเรามือสัมผัสก็ยังพอจะสัมผัสได้อยู่นะครับว่าด้านบนกับด้านล่างมีมิติที่ต่างกันนะครับไม่ต่อกันนะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้พระที่ค่อนข้างจะ เห็นชัดๆก็จะมาให้ดูกันอีกทีนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคในการดูนะครับส่วน เนื้อหานะครับ มวลสารก้อนหนึ่งที่สะดุดตาตรงนี้นะครับก็จะเหมือนกับ มวลสารที่อยู่ในสมเด็จบางขุนพรหมนะครับบางองค์นะครับแล้วก็จะเจอในสมเด็จวัดระฆังนะครับ ลักษณะคล้ายหินควอตซ์นะครับแล้วก็มีความ ขุ่นนะครับคล้ายๆสารส้มดีกว่าผมอธิบายคล้ายๆสารส้มนะครับแล้วก็มีความขุ่นนะครับ ในองค์นี้พอเห็นอยู่ประมาณสัก 2-3 เม็ดนะครับ ในจุดที่มีรอยกระเทาะด้านบนเนี่ย มี เห็นอยู่มีมวลสารโผล่ขึ้นมาพอสมควรนะครับ หนึ่งก็คือตรงจุดนี้นะครับ ผมพยายามจะซูมให้ดูนะครับ จะเห็นคล้ายๆผงพุทธคุณอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนนะครับคล้ายๆ ปูนเปลือกหอยผงพุทธคุณแถวๆนี้นะครับตรงกลางนะครับอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวจะพยายามให้เห็นนะครับ ก็จะมีในซอกในตรงนี้เห็นชัดๆว่าเป็นเหมือนปูนเปลือกหอยนะครับก้อนเล็กๆสามเหลี่ยมนะครับ แล้วก็ด้านบนเนี่ยลักษณะเหมือนผงพุทธคุณอาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับเพราะว่า ตำแหน่งโพสิชันในการดูจะลำบากแต่จะเห็นเป็นก้อนใหญ่ๆอยู่นะครับแล้วก็ ลักษณะของสีเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะเหมือนปูนเปลือกหอย เหมือนเปลือกหอยที่โดนทุบนะครับคำว่าปูนเปลือกหอย ลองดูนะครับ ก็จะมีมวลสารอยู่ทั่วๆไปนะครับลักษณะของพระเนี่ยก็จะมี สี ขาวนะครับอมเหลืองน้ำตาลน้ำตาลนิดๆนะครับ มีอารมณ์ของพระสมเด็จบางขุนพรหมกุเก่าค่อนข้างชัดเจนนะครับองค์นี้ แล้วก็เนื้อวัดระฆังก็ไม่ได้หนีจากนี้สักเท่าไหร่นะครับพระองค์นี้น่าจะเป็นพระที่ อาจจะอยู่ในกรุน้อยนะครับแล้วก็ เหลือจะเป็นพระที่ได้รับแจกมาก่อนหน้านะครับเพราะพระเนี่ยมีทั้งบรรจุกรุแล้วก็ไม่บรรจุกรุนะครับตามประวัติที่เล่าต่อกันมานะครับ องค์นี้ถือว่าเป็นพระที่ดูง่ายนะครับถ้าเรามองข้ามแบบนี้เนี่ย อาจจะให้อารมณ์ถึงสมเด็จวัดระฆังนะครับ ข้างแบบนี้นะครับการตัดแบบนี้นะครับ ตามซอกเนี่ยไม่น่าจะใช่ลักนะครับน่าจะเป็นลักษณะของคราบหมากมากกว่าครับ คราบหมากเกิดขึ้นจากคนสมัยโบราณบางที อาจจะต้องการใช้ พระให้สัมผัสกับตัวนะครับก็โดยการห้อยก็คืออมไว้ในปากนะครับเป็นไปได้นะครับ ลองดูมีความหนึบนุ่มนะครับของมวลสารแล้วก็ มีลักษณะของความเก่าที่ เราสัมผัสได้ด้วยสายตานะครับ ตรงนี้ก็เป็นอีกก้อนนึงนะครับที่เราเห็นใสๆนะครับ ลักษณะเหมือนหินควอตซ์เหมือนด้านหน้านะครับ ก็มีอยู่ทุกองค์ครับวัดระฆังส่วนใหญ่จะมีนะครับ แล้วก็พระสมเด็จส่วนใหญ่บางองค์นะครับถ้าเกิดว่าเรามือ จับนะครับมันจะเข้าเหลี่ยมนะครับเหมือนอาจจะเป็นตอนที่เขาจับในระหว่างที่ พระยังไม่แห้งสนิทดีนะครับเนี่ยจับปุ๊บจะรู้เลยว่าเหลี่ยมเนี่ยเป็นพระที่เขาอาจจะจับมาเคยจับมานะครับผม เพราะว่ามันบุ๋มเป็นรอยนิ้วนะครับซึ่งสามารถจับได้นะครับแบบนี้ครับ องค์นี้ก็ถือเป็นองค์ครูได้นะครับพระเนื้ออย่างนี้นะครับสุดยอดของ พระเนื้อผงนะครับถือว่าอยู่ในหนึ่งใน พระเนื้อผงยอดนิยมนะครับสมเด็จบางพรหมกูเจดีย์เล็กนะครับอาจจะไม่ขึ้นไปถึงเบญจภาคีนะครับแต่ว่า ก็ไม่ได้น้อยหน้าไปกว่านะครับพระกลุ่มนี้มีความ น่าสนใจตรงที่ขนาดนะครับมีขนาดค่อนข้างจะ เล็กกว่าพระสมเด็จซึ่งทำให้เราสามารถ จะห้อยใช้ได้ง่ายกว่านะครับแล้วก็มีลักษณะของ รูปทรงที่ต่างไปจากสมเด็จ พิมพ์อื่นๆนะครับน่าจะเป็นความตั้งใจนะครับ อาจจะเป็นพระประจำวันนะครับอย่างเช่นพิมพ์นอนแบบนี้นะครับแล้วก็ จะมีพิมพ์อื่นๆอีกนะครับที่เรา ได้พบเจอกันนะครับวันนี้ก็มาให้ดูหนึ่งองค์ก็ คิดว่าน่าจะพอได้ ไอเดียนะครับยังไงก็ต้องหาพระองค์จริงมาดูอีกทีนะครับแล้วก็ ลองดูจะให้ดูของความหนึบนุ่มของเนื้อนะครับ เนื้อลักษณะนี้ถ้าถามว่าเป็นวัดระฆังก็ใกล้เคียงนะครับเพราะว่าไม่มีความตึงผิวนะครับลองดูจากพื้นผิวนะครับ มีความเหี่ยวย่นนะครับแล้วก็ เป็นลักษณะของพระที่อาจจะแทบจะไม่ได้ลงกรุเลยนะครับเพราะว่า มีความตึงผิวค่อนข้างน้อยนะครับแล้วก็ รอยตามองค์เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะ เห็นได้ว่าผ่านการใช้มาพอสมควรนะครับ คราบกรุไม่เห็นนะครับองค์นี้แต่ว่า มีลักษณะของความจัดจ้านของเนื้อค่อนข้างจะเยอะนะครับ นี่เป็นด้านข้างนะครับ นี่จะเห็นชัดเลยนะครับว่าเนื้อนี่ ต้องเรียกว่าอร่อยเลยนะครับ แบบนี้ มวลสารก็พอมีให้เห็นนะครับ แต่ไม่ได้โหตุ๊บตับเหมือนพวกวัดระฆังนะครับ แต่ว่า ถ้าเทียบเนื้อเนี่ยจะจัดกว่าพวกพระสมเด็จหลวงปู่ภูค่อนข้างจะเยอะนะครับ สำหรับสมเด็จบางขุนพรหมกูเจดีย์เล็กเนี่ยสวยๆองค์นึงไม่สมบูรณ์ก็อาจจะอยู่ประมาณสักหลักแสนนะครับ 3 4 5 แสนนะครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่ยังสามารถจับต้องได้นะครับ นี่ก็จะให้ดูรายละเอียดกันนะครับว่า มีความมิตินะครับ ผมว่านี้เป็นสิ่งที่น่าจะ สนใจนะครับ ในการเล่นมิติขององค์พระนะครับ หมายความว่าช่างที่แกะจะต้องมีความสามารถนะครับ เพราะว่า แกะเป็นลักษณะ 3D นะครับ ไม่เหมือนการวาดรูปนะครับ วาดรูปคือ 2D นะครับ มีแค่ ความ ลักษณะที่เราเห็นเหมือนดูรูปนะครับ แต่ว่าลักษณะ 3D เนี่ยมีความนูนขึ้นมานะครับ แล้วก็ต้องทำให้สมจริงนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะทำได้ดีนะครับ ว่าการแกะเนี่ยจะต้องออกแบบไว้ค่อนข้างจะ ใช้ได้นะครับ งานแกะนี้ก็รวมๆ100 ปีนะครับ เป็นงานโบราณนะครับ ก็ถือได้ว่าคนสมัยนั้นก็เก่งนะครับ เก่งใช้ได้นะครับผม ก็ยังไงก็ฝากไว้องค์แล้วกันครับ องค์นี้ก็ ถ้าเกิดมีโอกาสก็ลอง หามาใช้กันได้ครับพระดีจริงๆครับ สมเด็จบางขุนพรหมกรุเจดีย์เล็กนะครับ